ครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องอีสานบ้านนาพาเลาะที่รับชมทุกช่องทางนะครับคลิปนี้บันทนอยู่ที่อรุณสวัสดิ์ฟาร์มควายไทย
ครับ
นะครับมื้อนี้ก็พาพี่น้อง เอฟ ซี เฮาที่รับชมทั่วประเทศครับมาอัปเดตพ่อพันธุ์นะครับถือว่าเป็นการเปิดตัวเพิ่นเทื่อแรกผ่านช่องบ่าวโทนนะครับผ่านโซเชียลนะครับทายาทรุ่งเพชรครับขออนุญาตมาทักทายครับเพียรุ่นครับเจ้าของฟาร์มครับเพียรุ่นสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผมเอ่อชื่ออรุณครับผม เป็นเจ้าของควายคอกควายอรุณสวัสดิ์ครับ เป็นเจ้าของไอ้หัวโตนะครับ ตะวันรุ่งครับ
เจ้าหัวโตฉายาเพิ่นหรือว่าชื่ออีหลีเพิ่นกา
ตะวันรุ่งครับ
ตะวันรุ่ง
แม่นครับ
นะครับพิกัดฟาร์มมาก่อนครับอยู่อยู่ไสครับตอนนี้ครับ
บ้านโคกสว่างตำบลนาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์เปียรุ่นครับ
ศูนย์หกสาม ศูนย์หกศูนย์ หกหกสามสองครับ
ครับผมมาเจอนี่ขออนุญาตมาทักทายครับน้องอันปันจ้าสวัสดีครับลูกสวัสดีครับได้รับเกียรติจากน้องอันปันนะครับวันนี้มาจูงควายให้พี่น้องเขารับชมนะครับแต่เท่านี้ขออนุญาตมาสอบถามถึงประวัติเพิ่นนะครับ เจ้าตะวันรุ่งนะครับเรื่องราวประวัติเพิ่น story เพิ่นเป็นจั่งใดมาจั่งใดครับถึงไหนมาอยู่ฟาร์มเฮาครับ
อ๋อแต่ก่อนนี่คือได้มาจากขอนแก่นครับ ได้มาจากอำเภอเมืองขอนแก่น เพิ่นเป็นลูกชายลุงเพชร แม่เพิ่นนี่เป็นลูกของมณีแดงครับ
โอ้
แม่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 หยกมณี
ครับ
หรือแม่สามนมครับ เพราะว่าแม่เพิ่นมีสามนมเอาง่ายซะครับ แม่เพิ่นสามนม
ครับ ครับผม
ตอนนี้ยังอยู่ขอนแก่น แล้วก็เพิ่นก็มีน้องอีกสองตัว อยู่นำเจ้าของเก่าเพิ่น อยู่นำห้อยอันนะครับ
ครับผม
ติดต่อสอบถามได้ครับ อันสุริยันครับ
อ๋ออยู่ที่ขอนแก่นนะครับเนาะ
แม่น
ครับผม
คือเพิ่นนี่ก็มาอยู่นำผมกับสิบห้าเดือนครับ ปีสามเดือน
อ๋อครับ
มาแต่น้อย
มาแต่น้อยๆแล้ว
ครับ มาไม่แต่กระดูกมีแต่หัวมาครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาจักหน่อยละ
ครับผมตอนนี้อายุเพิ่นหลายปานใดครับ
สามปีหนึ่งเดือนครับบ่าวทวน
สามปีกับหนึ่งเดือนความสูงปัจจุบันเพิ่นครับ
กะประมาณร้อยหกสิบเนี่ยครับ
โอ้ประมาณร้อย
ประมาณประมาณเอาครับ
หกสิบครับพี่อรุณมองเห็นมันจังไดครับถึงได้นำเพิ่นมาพัฒนาครับจุดเด่นลักษณะเด่นของเพิ่นครับ
กะมากระดูกโครงสร้างเพิ่นครับ กับกระบาลหัวใหญ่เนาะ ตามเทรนฮิตเขาเจ้า
ครับ หลักๆคือกระบาลหัวเพิ่นแล้วก็เขาเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
ครับจุดเด่นลักษณะเด่นเพิ่นครับใหญ่คักเลยนะครับวงเขาก็ใหญ่น่าจะเขาใหญ่ได้พอนะครับเนี่ยครับลำตัวเพิ่นนะครับเดี๋ยวให้น้องอันปันจุงวนด้วยหน่อยจุงวนหน่อยลูก
จูงไปทาง
จูงอ้อมไปฝั่งนู้นเลยจ้ะเนี่ยครับนิสัยเพิ่นกับหูเชื่องนะครับท้ายเป็นไงครับหนาเลิกขนาดเลยนะครับเบิ้งครับพี่น้อง
ลำตัวลึกดีครับ
ลำตัวเลิกดี
กระดูกใหญ่แต่ว่าลึก
ครับ
ท้ายสวย
หนังหนาสายใหญ่ถ่ายกว้างนะครับพี่น้องครับเนี่ยครับ
จัดขายดี
ลำตัวยาวครับโอ้มี ทายาท อยู่ฟาร์มเฮา
ตัวนี้ ลูกลูกเพชรสยามครับของผู้ใหญ่แคทครับผม
อันนี้ลูกเพชรสยาม โอ้
สี่สิบวันครับสี่สิบเอ็ดสี่
ครับเป็นลูกพ่อลูกฟาร์มเฮาอยู่นี่แล้วบ่ครับ
แม่นครับแต่ว่าผสมหลอดครับ
โอ้เนี่ยครับ <laughs> ขันรายการนี่ครับพี่น้อง ยังพันกล่องอันนี้ก็สุดยอดเลยตัวนี้ นะครับเบิ้งอีกรอบนึงครับจุดเด่นเพิ่นครับพี่น้องที่เป่าโทนมองเห็นก็ได้ท้ายหนาท้ายลึกครับ ท้ายหนาท้ายลึกแล้วก็หางลึกหางยาวครับพี่น้องครับนี่ครับ ครับ นะครับผลงานการจ่ายลูกเพิ่นหรือว่าพันธุกรรมเพิ่นนี่มีเห็นจักโตแล้วครับ
ตอนนี้ออกมาหาตัวครับตัวเมียสี่ตัวผู้หนึ่งครับ
โอ้ เมีย เมียสี่ตัว
ครับ
ผู้ตัวหนึ่ง
ครับ
ครับเป็นไงครับเด็ดดีวะ
ก็
งาม
ก็ถือว่าพ่อเบิงพ่อใส่ได้อยู่อีกระดับหนึ่งครับผม
ครับผมคือจะมีให้เห็นในคลิปมาเลยนะครับในฟาร์มเฮาอีกเนาะ
ครับอยู่นี่มีมีตัวหนึ่งครับ
มีตัวหนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวมา
ตัวเมียได้สองเดือนครับครบสองเดือนเมื่อวานครับ
เดี๋ยวค่อย ครับเดี๋ยวค่อยชมในช่วงถัดไปครับบอกเลยว่า จ่ายลูกบ่ธรรมดาครับเจ้าตะวันรุ่งนะครับ นะครับที่บ่าวโทนมาอีกจุดหนึ่งเนี่ยครับ <laughs> ในความเชื่องความหู นะครับ แข้งขากับหมักใหญ่เลย เรียบเปิ้ลกับเดิมๆแล้วบ่ครับพี่รุ่นครับ
ครับยังรอหมอมาแต่งอยู่ครับยังมาแต่งอยู่
ยังล่อหมอมาแต่งเดิมๆเลยครับเบิ้งครับเบิ้งแข้งขาหมักใหญ่เลย นะครับ เบิกใหญ่เลยกว้างครับพี่น้องครับหมักใหญ่เลยพุ่นนะครับ ถือว่าจุดเด่นเพิ่นเนี่ยครับ อ่องข้อชัดเจนเลยครับ หนุ่มราชนีควายไทยเขาเลยนะครับนี่ครับ
มันยืนเป็นนั่นคนไปจับ มันย่านตะเฮาว่ะ
เห็นไหมครับนิ่งข้างนี้เลย นะครับตอนนี้เพิ่นก็ผสมได้แล้วนะครับเนาะ
ตอนนี้ก็เริ่มผสมมาแต่ถึงที่พี่แล้วก็ทยอยออกครับเดือนหน้าก็ทยอยเริ่มจะเดือนนี้ไปฮะเดือนหน้าก็คือเรื่อยๆครับออกทุกเดือนครับ
เริ่ม ครับ ออกปลาโท
ประมาณหกสิบกว่านี่ครับ
ประมาณหกสิบกว่าแม่แล้วแต่ว่าไม่เห็นหาหาหกตัวแล้วเนาะ
ครับ
ก็ทยอย
หาหาตัวครับ
ทยอยออกแล้วเรียบร้อยหลายหลายตัวแล้ว
แม่
นะครับน่าจะสองสามเดือนต่อไปนี้อาจจะทยอยออก
ทยอยออกเรื่อยๆครับ
ครับผม เท่านี้ค่าผสมของเฮาครับคิดกับพี่น้องเกษตรกรอย่างไรครับพี่รุ่นครับ
คือผสมเนาะครับสามรอบสามเหนือคือห้าพันบาทครับ
ครับผม สามรอบนะเขาคิด
แม่น
ราคา ห้าพัน บาท
คันผู้ใดจับสัตว์บ่เป็นเอามาฝากไว้สองสามมื้อก็บ่ได้คิดราคาครับ
นะครับ ครับผม
บ่ได้คิดค่าเลี้ยงแต่ว่าคันเสียมาฝากแบบว่าตรวจท้องตรวจหยังไปเลยก็มื้อละสองร้อยครับบ่าวทุน
โอ้ครับก็คิดเป็นมือมือละสองร้อยเนาะ ถ้าเขาสิฝากหรือว่าว่าง่ายก็เป็นโครงการรับฝาก
รับฝากอยู่ครับ
ดูแลจนกว่าจะตัวทองกลับบ้าน
แม่นครับ
ครับเขาคิดวันละ
วันละสองร้อยครับ
สองร้อย นะครับไปเถอะพี่น้อง บ่มีเวลาจับสัตว์เนาะจับสัตว์บ่แม่นจับสัตว์บ่เป็นหรือว่าบ่มีเวลาเลี้ยงจังซี่นะครับ
แม่น
ก็นำควายเข้าร่วมโครงการกับฟาร์มเฮาได้เลยนะครับ ยินดี
ดูขามันนะ
ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนเลยที่มาเยี่ยมมาชม
ขาหลัง
นะครับ โอ้รอขนาดเลยครับ เมืองไทยเพิ่นก็สุดๆเลยนะครับ กระดูกใหญ่คักเลย นะครับ เมื่อนี้พี่น้องชมคลิปเรามีโปรโมชั่นอหย่างบ่ครับ <laughs> พิเศษอย่างบ่ แล้วว่าเปิดตัวเพิ่นเทื่อแรก
ครับกำลังเปิดตัวครับ
เอาเป็น
กำลังกับช่องบ่าวโทนนี่เจ้าแรกครับ
เอาเป็นจัก สามตัวห้าตัวหรือว่าสิบตัวแรกที่หลังจากที่ลงคลิปเฮาสี่บ่ สี่อย่างสี่พันบ่ครับอ๋อสี่พันครับ พิเศษพิเศษให้พี่น้องเขาเลยครับเนาะ
ครับต้องถามเช็คเกอร์เพิ่น
ถือว่า มื้อนี้ก็เป็นเลิกเลิกดีเลิกดียามดีครับมื้อนี้ครับเปิดตัวพ่อพันธุ์เฮา
แม่นครับ
นะครับมาพัฒนาอยู่โซนแถวแถวบ้านเฮาครับ
เขตบึงกาฬหรือเขตใกล้เคียงนี่ครับ
เขต ครับบึงกาฬใกล้เคียงโซนนี้ใกล้อำเภออย่างเนี้ยครับโซนโซนบ้านเฮาโซนนี้ครับ
หมายถึงว่าก็ติดศรีวิไลติดแทบทุกอำเภอครับ
ครับผม
ปากคาดก็ติดศรีวิไล
ครับ
แล้วก็เมืองเนาะ
ครับ
ขึ้นไปทางนั้นก็บุงค่าครับ เซเซกาครับ มันติดกันเบิดไหมครับ
ติดกันหมดเลยเนาะถือว่าถือว่าบ่ไกล
แม่นแทบแทบแทบเบิด เขตรอยต่อบ่ติดแต่พรเจริญกับพวก
นะครับ ในในเขตจังหวัดบึงกาฬเฮาติดทุกกับทุกอำเภอเลย
ไอ้นี่ครับกับไอ้นี่ครับ แม่น
ครับ
กับบึงโขงหลวงบ่ช่วงนั้นติดโซนมันโซนวงกลมเลย
ครับผมบ่เทื่อพี่น้องเขาบ่มีรถมีลาจังซี่ครับเฮามีรถบริการรับแม่พันธุ์
มีบริการครับมีมีครับผม
มีเนาะ
ครับแต่ว่าต้องโทรแจ้งก่อน
โทรแจ้งก่อนล่วงหน้าครับ
จักมื้อหนึ่งจั่งสิม่วนปุ๊บปั๊บครับ
อยู่ไกลก็อาจสิ บ่คิดค่าน้ำมันห้าโลสิบโลถ้าว่าอยู่ไกลนี่ก็ค่อยคุยกันเนาะ
ครับผมบ่ยากบ่ยากครับตัวนั้น
คิด ราคาพิเศษต่อรองกันได้เลยครับพี่น้องครับคุยกันได้เลยครับพี่น้องชาวควายนำกัน นะครับ
พัฒนาไปนำกันครับ
นะครับเอาไปทีนี้หลังจากที่เฮาเบิ่ง เจ้าตะวันรุ่ง นะครับมื้อนี้ก็ ในช่วงต่อไปเนาะ
ครับ
เดี๋ยวรุ่นจะพาไปเบิ่งทายาทเพิ่น
ครับผม
นะครับว่าผลงานพันธุกรรมเพิ่นที่จ่ายลูกออกมาเนี่ย สิเด็ดขนาดใด นะครับเดี๋ยวตามชมในช่วงต่อไปครับ โอ้อันนี้คือเป็นทายาทของเจ้าตะวันรุ่ง นะครับพี่น้อง อ้าวยาวขนาดเลย ครับเดี๋ยวพี่อรุณแนะนำพี่น้องเขา นะครับเดี๋ยวเอาแม่เพิ่นก่อนแม่เพิ่นเป็นเล่าใดสายใดครับ
สายเป็นสายอีสานเฮานี่ครับสายพัฒนาเฮานี่ครับ
ครับ เป็นเราอีสานเฮาเนาะ
แม่น
ครับซึ่งเพิ่นได้คลอดทายาทของเจ้าตะวันรุ่งเป็นพ่อพันธุ์หลักเฮาอยู่ฟาร์ม
แม่นแม่นครับ
นะครับตัวเนี้ย อายุเพิ่นลูกสาวตัวนี้เป็นไงครับอายุหลายปานใดครับท่าน
สองเดือนเต็มหมู่บ้านครับ
โอ้สองเดือนเต็มครับพี่น้องครับ
สิบห้าพฤศจิกา
อาดเบิ่งถ่ายเพิ่น ถ่ายลึกถ่ายหนาครับพี่น้องครับแล้วก็เพิ่นได้ลำตัวยาว นะครับหน้าสวยได้ตัวตัวแม่พร้อมครับ ได้ตัวเมียด้วยนะครับนี่ครับ โอ้ทีเด็ดเลย ครับถือว่าเจ้าตะวันรุ่งเนี่ยก็จ่ายโลกได้เด็ดขาดว่าธรรมดา
ครับน่าจะพอใส่อยู่ครับ
นะครับนี่ครับ ที่เด็ดอีหลีเลยนะครับแม่เพิ่นสูงรายไปไดครับพี่
ประมาณร้อยสี่สิบห้านี่ครับสี่สิบนี่ละประมาณร้อยสี่สิบห้าครับบ่เกินไหนบ่เกินนี้
ประมาณสี่สิบห้าเนาะ ครับเป็นควายเราอีสานเฮา นะครับ
เขารู้
แม่เขาลู่ครับฉายาเพิ่น ครับ
แม่บัวบานครับแม่บัวบานชื่อ
แต่ว่าชื่ออีหลีเพิ่นแม่บัวบานเนาะ
ครับ
ครับ พี่อรุณมองเห็นทายาทตัวนี้ออกมาเป็นไงครับพันธุกรรมที่ เป็นลูกฟาร์มเขาเลยตัวนี้ครับ
ก็คือลำตัวเพิ่นยาวกับถ่ายเพิ่นดีแม่บ่าวโทษครับคุ้ยน้อยที่ลึกกะเนาะมันมันลึกลึกดีผมว่า ลึกดีครับถ่ายเพิ่นให้ถ่ายครับ ถ่ายคือบนนี้พอครับ
ครับ
ถ่ายง่ายง่ายดี
ถ่ายใหญ่ครับถ่ายถ่ายหนาดีได้ได้พอเลย ครับทรงลูกต่อลูกเลยครับพันธุกรรมนะครับ
ต้องเบิ่งหลายๆตัวบ่าวโทนครับ
พันธุกรรมแน่นๆครับ
แต่ว่าคันตัวนี้ถือว่าโอเคอยู่ครับ ระดับนึงถือว่าใส่ได้อยู่
เด็ดๆครับเด็ดๆตัวนี้มีพี่น้อง เอฟ ซี เฮาจองยังครับพี่
ย่างอยู่ครับ
ยังเนาะ
แม่น
โอ้ถ้าพี่น้องเห็นคลิปชมคลิปแล้วสนใจ อยากนำไปพัฒนาครับในอนาคตไกลครับหรือว่าเอาไว้ย่างสนาม ตัวนี้บ่ผิดหวังเลยครับนี่ครับ ถ้าเปิดแบงค์นี้นะครับพี่เนาะ
แบ่งทุกตัวครับ
แบ่งทุกตัวครับพี่น้องสนใจก็โทรหา กิงกังหาพี่อรุณได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ครับพี่อรุณครับ
ศูนย์หกสามครับ
ครับ
ศูนย์หกศูนย์
ครับ
หกหกสามสองครับ
ศูนย์หกสามศูนย์หกศูนย์หกหกสามสอง
แม่น
นะครับ มาเบิ่งมาชมตัวจริงได้เลยครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ ย่ามาคักเลยนะครับ
เนียงงานพร้อม
ครับนี่ครับแม่เพิ่นครับลำตัว ถือว่าเงา ครับหาง หางลามหางพัวดีครับแม่เพิ่น
มันใจลูกมากมันมันเป็นส่งส่งนี่เลยครับผมเห็นสามตัวละอยู่ มีตัวแรกอีกตัวแรกอาจจะสวยสวยเลยครับตัวแรกมันสีออกสีเหล้า
อ๋อ ครับผม
ตัวนั้นสามเดือนนิดๆครับ
นี่ครับ นี่ครับเบิ่งไกลๆครับพี่น้องครับ
ตัวแรกตัวนั้นตัวแรกตัวนี้เป็นตัวที่สอง
เบิ่งไกลๆโอ้ขาหลังหมักใหญ่กันครับนี่ครับ
นี่ตัวนี้ตัวที่สามนี่วะ เออตัวที่สาม
ตัวนี้ตัวที่สามนะครับเนาะ
ครับ
เอาโอเคครับผมเบิ่ง ตัวต่อมาครับตัวถัดมาเลยครับตัวนี้เนาะ
ครับตอมมาจ้วงไหมตอม
โอ้คือขนาดเลยว่ามาเนี่ยแม่พุ่นน่ะ
จับเอาจับเอาจับไว้
หน้าตาเพิ่งจริงจังนี้เลยพุ่นน่ะ อันนี้ควายควายลูกบ่ แม่นบ่ควายไผ่ลูกตัวนี้
กล้วยไผ่ตัวนี้
ควายบักลาบ่
โอ้อยากได้ไหมบ่
<laughs> เห็นได้ไหม ครับเดี๋ยวให้พี่อรุณแนะนำพี่น้องครับเพิ่นเพิ่นซื้อยังครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้ขุนพันธ์ครับ
เจ้าขุนพันธ์ครับ
เป็นเป็นลูกขุนสถานกับแม่ดวงดีซึ่งเป็นไอ้น้องของเพชรบ้านผืออยู่คุ้มกล้วยบ้านผือน้ำเสียไก่ครับ
ครับผม
อยู่บ้านผืออุดรครับผม
อายุกับความสูงครับนะครับ
ตัวนี้ก็สิบสามเดือนครับ
สิบสามเดือนครับพี่น้องครับโอ้ ขี่โชว์พี่น้องเขาละ นะครับตัวนี้เป้าหมายเฮาเป็นไงครับที่เฮามาไว้ฟาร์มเฮา
ก็คือว่าเบิ่งพัฒนาการของเพิ่นเพิ่นสิไปซ้ำใดครับเพราะว่าอ้ายเพิ่นก็ถือว่าทรงลูกดีเนาะตอนเนาะเพชรบ้านผือนะครับ
ครับโอ้ที่เด็ดเลย
อยู่สุดยอดแล้วครับตัวนั้นก็คือเป็นลูกลุงเพชรกัน
ขวัญใจพี่น้องเกษตรกรเลยครับเพชรบ้านผือ ครับอันนี้ก็เป็นเป็นน้องนะครับเนาะ
เป็นน้องแต่ว่าคนละพอครับตัวนี้เป็นเป็นลูกขุนสถานครับแต่ก่อนขุนสถานก็อยู่นี่นะก็ได้
เป็นน้อง อ๋อเป็นลูก ครับ
อยู่ผมกับปีกว่า
อ๋อ โอ้ตัวนี้ครับว่าธรรมดาครับนี่ครับ กกหางใหญ่กระดูกกระดูกใหญ่ให้กันครับตัวนี้ก็ได้ครับ ต้องรอติดตามพัฒนาการเพิ่นจักหน่อย
แม่นเพราะมันเป็นกล้วยน้อยอยู่
นะครับ โอ้คนจูงนี่ก็สุดยอดคือฝีมือแท้ชื่อน้องอะไรลูกคนจูงซื้อหยัง
เสี่ยวในคนจูกล้วยอ่ะ
ซื้อว่อน ซื้อว่อนบ่ ซื้อว่าหยังสัน ซื้อหยังลูก <laughs> อายกล้องครับ
อายอายอาย
เอาโอเคครับผมเบิ่งสมาชิกตัวต่อไปครับ ในฟาร์มเราครับบรรยากาศในฟาร์มครับช่วงกลางวัน ครับ
คอกคอกน้อยๆบ่าวโทน ยังไม่ถึงขันฟาร์ม
<laughs> ครับผม
กำลังพัฒนาไปกันนี่ครับ
ตัวนี้ครับตัวที่ย่างผ่านหน้ากล้องเขาตอนที่เขาถ่ายต้นคลิปเนาะ
ครับ
นี่เป็นทายาทของตัวใดก่อนนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกของเพชรสยามครับของผู้ใหญ่แคทนะครับ
โอ้ ทายาทเพชรสยามครับของพญายแคทครับตัวนี้ครับ
เป็นตัวผู้ครับตัวนี้
แต่ว่าเป็นตัวผู้ ครับโอ้แข้งขาดีกันครับตัวนี้
ร้านลุงเพชรกันครับตัวนี้สี่สิบมือครับ
ครับ วัยสี่สิบวัน
คานครับขอ
นะครับ วัยสี่สิบมื้อ แม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดครับแม่เพิ่น
ประมาณร้อยสามสิบบวกครับ
โอ้แม่ลอย
ค่อยแม่ลูกแรก
ครับโอ้เพิ่นจ่ายลูกได้บ่ธรรมดาตัวครับพี่
ครับเป็นอ่างไงครับ
ครับเพิ่นได้อ่างใหญ่อ่างลึกเนาะ
เป็นกล้วยสาวที่อ่างไง แม่น
แม่เพิ่น จ่ายลูกออกมาถือว่าทรงลูกดีขนาดเลย นะครับโอ้ท่ายืนมันคือเป๊ะแท้
คุณเพชร
นะครับ ฉายาเพิ่นคุณเพชรบ่ครับ
แม่นคุณเพชรซื้อเพิ่น เจ้าขุนเพชรลูกเพชรสยาม
พ่อพันธุ์ดาวรุ่งในอนาคตเลยครับนี่ครับ ตัวนี้เป้าหมายเป็นไงครับแต่พี่น้องเห็นคลิปเฮาเฮาแบ่งพัฒนานำบ่
ตัวนี้ก็เอาไว้สักวันครับตัวนี้ครับ
ครับผม
แม่นตรงให้รอรอบมันใหญ่ก่อน
รอพัฒนาการรอให้เพิ่นใหญ่จักหน่อยก่อนเนาะ
เนี่ยครับ
ว่าพี่น้อง
พอท้องต่อไปก็สิใส่ตะวันลุงมาที่นี่ครับเพราะว่าที่แรกก็ใส่เพชรสยามกับซึ่งเป็นลูกลุงเพชรด้วยกัน
ครับ ครับผม อ๋อครับสนใจก็ค่อยมาเบิ่งมาชม อยู่ที่คอกอยู่ฟาร์มเฮาพี่ละครับมาชมตัวจริงได้ นะครับ โอเคครับผมเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ ตัวนี้
แม่ดอกคูณครับ
ครับ
ล่อขอดครับล่อขอด
มาไกลๆโอ้
ล่อขอดกับตะวันลุงครับ
ครับผม
พอพันนะครับ
ใกล้ด่านบ่ครับเดือนนี้เห็นบ่
แมนแมน น่าจะไว้ๆนี่แหละครับเพราะว่าน้ำเมือกเพิ่นเริ่มไหลมาหลายเมื่อที่ต่อกันแล้วก็เลยบ่อยากบ่ได้
อืม
บ่ได้ปล่อยลงไปทงหน้า
ครับผม
เพราะกล้วยอยู่ทงหน้าก็มีอีกอยู่ครับ
โอ้ทองที่ใดครับในทองตัวนี้
ท้องที่สี่ครับ
อืมที่เด็ดเลยครับ รอ พันธุกรรมออกมาแล้วนะครับ
เป็นสายตางครับ
สายต่างแต่ว่าเป็นได้ความอ่างนะครับเนาะ
แม่นครับ
กระดูกใหญ่ กระดูกใหญ่ครับ รอติดตามผลงานเพิ่นเลยเร็วๆเนี่ยครับคอร์ด ภายในเดือนนี้นะครับ อ๋อครับประเทศนี้ก่อนจบคลิปก่อนจากพี่น้องไปในคลิปนี้ก็ ฝากถึงพ่อพันธุ์เฮา ให้พี่น้อง มาเยี่ยมมาชมได้แล้วก็พิกัดฟาร์มเบอร์โทรศัพท์ครับ
ครับคือว่าสนใจมาอยากมาผสมพันธุ์อยากมีพันธุกรรมของตะวันลุงก็ ฝากมาเลยครับตำแหน่งก็คือบ้านนี่บ้านโคกสว่างตำบลนาสวรรค์ อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับ อรุณสวัสดิ์ควายไทยครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์หกสาม ศูนย์หกศูนย์ หกหกสามสองครับ
หรือว่าช่องทางติดต่ออีกช่องทางหนึ่ง Facebook เข้ากับชื่อว่า
เฟซบุ๊กอะอรุณสวัสดิ์ควายไทยสายพัฒนาครับ
อรุณสวัสดิ์ควายไทยสายพัฒนาครับเดี๋ยวบ่าวโทนจะขึ้นในหน้าคลิปเฮา
แมน แมนครับ
ครับจังใดพี่น้องรับชมแล้วก็ฝากกดติดตามฟาร์มเฮาฟาร์มเฮานำนะครับเห็นได้ว่าฟาร์มนี่ก็เป็นฟาร์มที่
ครับครับ
พัฒนาแล้วทุกตัวเลยนะครับ ที่เด็ดนะครับยังไงก็ฝากพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งไว้ในใจพี่น้องชาวควายเฮา หรือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
ของเกษตรกรทางโซนจังหวัดบึงกาฬ
ครับครับเราแหวกไก่เคียง
จังหวัดใกล้เคียงครับอำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงนะครับฝากไว้ในใจพี่น้องเฮาเจ้าตะวันรุ่ง
ตะวันรุ่งครับ
นะครับ
หรืออยู่ในอันนั้นเพิ่นก็ติดตามตั้งแต่คือ TikTok ไอ้หัวโตเลยครับ
ไอ้หัวโตฉายาเพิ่นที่เฮาเอิ้นเพิ่นตาน้อย
แม่นครับ แม่นครับเอิดเพิ่นมาแต่น้อย
นะครับ ทายาทเจ้ารุ่งเพชรนะครับเราอุทัย
แม่นครับผม
นะครับ สุดท้ายนะครับเมื่อนี้บาโดงโกครับจากช่องอีสานมานาพะเลาะต้องขอบคุณที่รุ่นหลายๆขอบคุณคร
คัรับครับครับครับ
บ ครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่ครับครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่รับชมที่ติดตามทุกช่องทางครับรับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ฟาร์มเฮาและก็ให้บ่าวโทนนำครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาขอบคุณและสวัสดีครับ ก็ได้ นี่ค่าผสมห่ออ่อนพันหาป่ะครับพี่พันหาเนาะ แต่สามเทือเก่ากันละ อันนี้คือ
เราอยู่ที่ดอกสามเทื่อกันนะ
ถ้าบ่ติดกับ ส่วนมากครับเป็นสัตว์แต่เขาผสมกับเทือเดียวโป้งเดียวเนาะพี่เนาะ โป้งเดียวอันนี้เฮาเฮา
หลังจากมีปัญหานั่นมีปัญหานั่นสองเทื่อ
ครับผม
สองเทื่อเทื่อที่สามนี่ผมเลยว่าบ่ต้องเอามาผสมรักษาก่อนยังมาผสม
ครับ ครับ
หกเดือนก็มี กำลังมาซ้ำกำลัง
อืม
ค่อยเป็นสีสิบติดได้ผสมเนี่ย
ครับ